สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับ ศูนย์จำหน่ายเครื่องอัดฟางนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ ฟางทองแทรคเตอร์ 2012 นะครับ วันนี้มาทำงานส่งมอบนะครับ เครื่องอัดฟางนะครับ MF 124 หรือ Massey 124 นะครับ เช็คระบบพร้อมใช้งานนะครับ พร้อมกับส่งมอบแล้วก็สอนวิธีการใช้งานให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็ทดสอบระบบนะครับ วันนี้มาส่งมอบไกลหน่อยครับ วันนี้มาส่งมอบที่ตำบลนาขุนไกรนะครับอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยนะครับ วันที่ 12 พฤษภาคม 2563 นะครับ ตอนนี้ทีมงานช่างเรากำลังสอนวิธีการใช้งานนะครับ แล้วก็วิธีการตรวจเช็คเครื่องนะครับ ก่อนทำงานให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็ทดสอบระบบให้กับลูกค้านะครับ นี่ก็เป็นลูกค้านะครับ ท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับเครื่องอัดฟางนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ทางเบอร์ 080 นะครับ 788 2413 นะครับ หรืออีกเบอร์หนึ่งคือเบอร์ 083 นะครับ 3160978 นะครับ สนใจเครื่องอัดฟางนะครับ อะไหล่เชือกมัดฟางซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ ศูนย์จำหน่ายเครื่องอัดฟางนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ ฟางทองแทรคเตอร์ 2012 นะครับ วันนี้ก็ผมมาทำการบันทึกวิดีโอนะครับ เป็นการบันทึกวิดีโอสดๆนะครับ เป็นการส่งมอบที่ ตำบลนาขุนไกรอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยนะครับบรรยากาศสดๆเลย นี่ก็เป็นทีมงานช่างกำลังสอนวิธีการใช้งานให้กับลูกค้านะครับ ฝากร้านไว้ด้วยนะครับ ท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับเครื่องอัดฟางนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์จำหน่ายเครื่องอัดฟางนะครับนำเข้าจากต่างประเทศ ฟางทองแทรคเตอร์ 2012 นะครับ ฝากร้านไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ